สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวกับพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัย ซ้อแอนอรดี น้องเพชรน้องพลอย พี่น้อง มื้อวานนี้เพิ่นก็พาครอบครัวเข้ากราบท่านคุณพ่อไกรสร กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น พี่น้อง เป็นตาฮักคัก บอสบอย ซ้อแอน พร้อมทั้งน้องเพชรน้องพลอย คุณย่า คุณยายแตนกับคุณตาพี่น้องจ๋า บ่แม่นคุณย่าเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้อง คุณยาย ครอบครัวตัวอย่างชื่นชมค่ะ พี่น้อง ยายนิวขออนุญาตบอสบอยซ้อแอนอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้องจ้า ท่านนี้เพิ่นก็ว่าชื่นชมทั้งครอบครัวจ้า มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ทำให้ผู้ใหญ่และสังคมสนับสนุน ขอให้เจริญยิ่งๆ ขึ้นไปจ้า ท่านนี้ก็ว่า นี่แหละตัวอย่างที่ดีของสังคม รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ให้ความเคารพผู้ใหญ่ ยินดีด้วยนะคะ ขอชื่นชมค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปค่ะ พี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง ก็เข้ามาแสดงความยินดีกับบอสบอยซ้อแอน ครอบครัวอบอุ่น ชื่นชมทั้งสองครอบครัวเลยนะคะ น่ารักที่สุดเลย ครอบครัวหมอลำอันดับหนึ่ง วางตัวดี มีสัมมาคารวะกับผู้ใหญ่ ย่อมมีความเจริญรุ่งเรือง ท่านนี้ก็ว่ายินดีกับพ่อบอยแม่แอน น้องเพชรน้องพลอย ปุริสาย ครอบครัวอบอุ่น สมบูรณ์แล้วทุกอย่าง ครอบครัวตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดีของสังคมมาก บอยศิริชัยแอนด์แอนอรดี ปุริสายใจเกินร้อย สุดยอดค่ะพี่น้องจ้า ท่านนี้ก็ว่า ในวันแต่งงานท่านและภรรยาก็มาเป็นเกียรติ สวมมงคลในงาน วันไปจดทะเบียนสมรสท่านก็มาแสดงความยินดี ต้อนรับน้องเพชรน้องพลอย มาแรกๆ แอนบอยก็พามากราบท่าน นี่เป็นรอบสองที่พาเพชรพลอยมากราบท่าน คุณตาท่านผู้ว่า ท่านน่ารักมากค่ะ เป็นบุญมากๆ เลยนะ เต้าแฝด เป็นเด็กดีกตัญญูรู้คุณนะสาวน้อย พี่น้องจ๋า เป็นตาฮักคัก ท่านนี้เพิ่นก็ว่า พ่อบ้าน พ่อเมืองที่อบอุ่น ใจดี เพิ่มบารมีให้กับครอบครัวปุริสาย ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวปุริสายด้วยนะคะ ท่านนี้ก็ว่า ยินดีและชื่นชมกับครอบครัวปุริสายค่ะ เพราะเป็นครอบครัวที่กตัญญู คิดดีทำดี มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีแต่คนรักและสนับสนุน ยิ่งบอสบอยซ้อแอน เป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะต่อผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณเสมอ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตครอบครัว การงานและธุรกิจของน้องทั้งคู่ตลอดไปค่ะ พี่น้องจ้า เป็นครอบความรักความเมตตาจากพ่อเมืองขอนแก่น รักครอบครัวปุริสาย ดุจดังลูกหลาน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ แม่นพี่น้องจ้า นี่ก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวปุริสาย บอสบอย ซ้อแอน น้องเพชรน้องพลอย พร้อมทั้งคุณย่าคุณยายคุณตา สุผู้สุคนเด้อพี่น้องจ้า พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย